ว้าว
ว้าวสวัสดีเอาไฟแช็กหายเหรอ
ตายไงเหี้ย
เฮ้ย สวนสนุกที่ไม่น่าสนุกเลย
พอวิสที่อะไรวะ ใช้หาไอ้พลังงานไฟฟ้า
เขา Energy Power Gate
ก็เปิดเพื่อเปิดประตูป่ะ
ใช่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  มันมันนั่นโดมมันเห็นแรงๆข้างหน้าไหม roller coaster นั่นน่ะไม่ใช่ roller coaster เรียกอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยโดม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 
เชี่ยอะไร
นู่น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 ตาเขียว
อะไรอ่ะ กูเชี่ย
ๆเชี่ย judy ปั่นจักรยานล้อเดียวอย่างนั้นเหรอเกินไปนะ ไอ้โดมมึงอย่าวิ่งไปหาสิมึงเห็นข้างหลังไหมนั่นน่ะที่แดงๆเวียงอยู่น่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ย
โดมอยู่ไหนโดม
คลานอยู่ หมอบ
เห็นไหมทางซ้ายนั่นน่ะเห็นไหมที่แดงๆเวียงอยู่น่ะเฮ้ยโอ้
คืออะไรอ่ะ
นู่นนู่นกว้างใหญ่ไม่สารไปแล้ว ทำไมมาดู น่าเล่นจังเลย
ไปดิลองเข้าไปดูดิ
เออลองเข้าไปดูดิไปโดนเวียงไปโลกหน้าอะไรอย่างงี้
ไม่โดนใช่ไหม โอ้โอ้โหโอ้ยแข็งแกร่ง
เฮ้ย เชี่ยหมุนทิป
แข็งแกร่งมาก
ข้างหน้ามีไฟอ่ะ เอาโดมหายแล้ว
ไปดิเดี๋ยวไปดูดิ
โอ้ข้างหน้ามีไฟ ต่อเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำใจ
ด้านหลังด้านหลัง เอาด้านหลังมีควันอ่ะ ควันหายควันกัน
เฮ้ย
อ้าวไอเวนควันหายใครหายพ่อมึงอะครับ
นี่ไง
ก็ is an Judy
อ๋อเนี่ยต้องเปิด power สาม
power สามอัน
เนี่ยหนึ่งได้แล้วหนึ่งอัน เหลืออีกสอง
มึงว่าข้างล่างมีอะไรไหม
อันนี้อะไรวะ
ว่าข้างล่างมีอะไรไหมโดม
ไม่มี
ไม่มีโอเคไปให้ไปดูกัน มันมีหมดวิ่งวิ่งมีหมดไหมเนี่ย
ว้าว เมื่อเธอบอกว่าครั้งแรก
เฮ้ย แต่คะแนนขนาดนี้เลยวะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ภาพหลอน
เอา เอา
นี่ไง power
อุ้ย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 
อ๋อ อะไรอะ
อะไรไม่ทางขวาเมื่อกี้
อะไรกูไม่เห็นเลยเลย
มันมีมันมีรูแยกอีกรูนึงอะไปดูไหม
เนี่ยเราเปิด เออไปดิเราเปิด power แล้วอาจจะเป็นรูเดียวกันนะ
ไม่ซ้ายซ้ายซ้ายนั่นไหนไหม ไปเลยเอา เฮ้ย
เฮ้ย ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เพื่ออะไรเนี่ยฮะอ้อมเพื่ออะไร ไม่มีแล้วเหรอ
ครับ
ไอ้โดม
ผมตอนนี้อะไร
เอาลงมาได้เฉยเลยนะ หาวิธีขึ้นก่อน
อ๋ออ๋อมันมีรูอยู่ ลงไปดูไหมล่ะ
ก็ลงไปแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
กูปิดกูปิดกูปิด แล้วมันจะขึ้นยังไง
ต้องขึ้นไม่ได้ เออขึ้นยังไงวะเอ้ย
มันมีทางไปต่อบ้างดูดิ
หืม
มีทางไปต่อเปล่า
ไม่มี
อ้าวแล้วกูลงมาทำไม
เอ้า
แย่เลย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ท็อป
หาวิธีขึ้น หาวิธีขึ้นได้
reset character
reset character มันอือ โอ้โห
เออ
กลับมาที่ใดเล่าจะกลับมาไกลได้ขนาดนี้
ทางซ้าย ซ้ายมีอะไรไหม
สำรวจดูสำรวจดูยังไงก็ต้องมี power supply power supply power
นั่นนั่น นั่นนั่นกูเห็นอะไรกูเห็นบ้านเขา
ไม่ต้องหรอกยังไงก็ต้องมี หม้อ generator อันที่สาม แต่ระวังอะไรเขียวๆผ่านหน้าด้วยเดี๋ยว
หน้าบ้านพ่อมาบ้าน แบบที่เดิมปะ
ไม่แน่ใจ สำรวจเนาะมันต้องมีแหละมันสักกล่องหนึ่ง อืม แยกกันโดมแยกกันแยกกันเราอยู่เราหมู่เราตายใช่ไหม
อยู่คนเดียวก็ตาย
เข้า อูโนเห็นแล้วตายเขียวๆ
เฮ้ย ไอ้ท็อปด้านหลังมึง
ไม่โดมแม่ง
ควันไอ้ท็อปด้านหลังมีควัน
มีควันเหรอ
ท็อปด้านหลังมีควัน
ใครย่างไก่
มึงหันไปดู
เห็นแล้วเขียวๆเมื่อกี้
ควันหายควายหันไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นสองรอบไม่ได้ไอ้สัตว์ใจเย็น มึงเล่นรอบเดียวพอไอ้สัตว์รำคาญ อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
รอบแรกไม่ตายไอ้นั่นไงไอ้เหี้ยแกว่ง
รอบแรก
รอบแรกไม่ตายเลยสัส
รอบแรกไม่ตายรอบสองฟาดคู่อีกนั่นเหรอ เนี่ยถ้า
เฮ้ยกูเจอจี้ไอ้ท็อป
ฮะ
จี้
จี้แมวเหรอ
เออไม่เป็นแบบเหมือนรถไฟอ่ะ
ไอ้โดมไอ้โดมไอ้โดมมันไล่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 โดมโดมมันไล่
มันชอบดิมันไล่มันไล่มันไล่
มึงอยู่ไหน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 กูจะพาไปหากูจะพาไปหามึงอยู่ไหนอยู่ไหนโดมโดมมึงอยู่ไหนโดมโดมมึงจะพาไปหาโดมมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเข้ามา
มันไล่ มันชอบไหมบอก มันไล่มันไล่มันชอบ
โดมมึงอยู่ไม่โอ้โหโอ้โหตามมาดีกันโอ้โหโอ้โหแต่ตามมาถึงที่เกิดแล้วเฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวมึง spawn kill หาที่อื่นดีกว่า
เป็นโนเกนะ
ไม่เอาไม่เอาทางตันไม่เอาทางตันไปแล้วบึ้นบึ้น
ฮะ
โดมอยู่ไหนโดมโดมอยู่ไหนเนี่ยกูกูหลุดแล้วกูหลุดแล้วโดมมึงอยู่ไหนตอนนี้
กูแอบแล้วกูแอบแล้ว
ไม่มึงอยู่ไหนกูหลุดแล้ววิ่งหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูวิ่งหลุดแล้วเนี่ยกูจะไปหามึงเนี่ยจะไปหาสวิตช์ด้วยกัน
เนี่ยวิ่งไปตรงนี้นะเสา เสาแห่งความตาย
เกิดความตายแล้ววะเข้าใจอุ้ยเฉีย
อ้าว
สวัสดีเอ้าแล้วขอสารความตายทำไมอยู่เนี่ย
ไอ้ไก่
ทำไมอยู่เนี่ย
ก็กูตาย
ฮะ
กูตายกับไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เอาตายด้วยกันเหรอ
ไม่กูตายกับไอ้เหี้ยไอ้เสาไอ้เหี้ยนะ
ไปจะเดินไปชนเสาทำไม
กูได้ยินเสียงคุย
ไม่ก็นี่ไง ก็เนี่ย หรือว่าสวิตช์อยู่ข้างในวะอุ้ยไอชิดม เปะ
<laughs>
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยว่าหมอเฮ้ยเมื่อกี้มันหลุดแล้วนะ
โดนตอรี่ฟาดหน้าไอสัตว์อย่างเหี้ยเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูดูหรือว่าจริงๆแล้วสวิตช์อยู่ข้างในวะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย กูรอดเลยนะตอนแรก
อุ้ยเออ
ไอ้เชี่ยทำไมมันเล่นยากจังวะตอนนี้
เมื่อกี้เราเดินผ่านชิวๆทำไมเราที่เราไม่เดินผ่านวะไม่เข้าใจ อุ้ยเย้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 บู อ้าวตับมืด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  ไอ้ ไอ้เข้ามา
เรียบร้อยครบแล้วครับ
โอเค แล้วไปไงแล้วไงต่อ
แล้วประตูมันบอกประตูเปิดแล้ว
ประตูประตูไหนก่อน โดมมันดักอยู่หน้าหลุมอะโดม
ไหน ไหนหน้าหลุมมันไม่มี
หลุมอะหลุมที่หลุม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 ที่เรามาหาสวิตช์ในที่สองกันอะ
ไม่เห็นกูไม่เห็นเลย ก็ประตูแรกไฟอันแรกที่เราเปิดอะครับ มันขึ้นมา
ไปแล้วอืมอืมกลับไปกลับไป ไฟเดอะซอและซอไอไอเหี้ยนี่ถือซออยู่นะจริง
นี่ท็อปนี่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 มึงไปไหนเอานี้ไอ้สัตว์
ข้างล่างมันเดินติดหินแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยเป็นผู้หญิงติดหินก็ได้เหมือนกัน
ฮะ
ฮะไม่เป็นไร
ประมาณแปดเจ็ดหก
ห้าสี่สามสอง
ใช่บางชอบกินยำประตู เนี่ยต้องใช้ ประมาณหกถึงเจ็ดไหมท็อปยำประตูหก
อะไร ฮะ
หกมั้งเธอห้าหรือหกอะไรไม่แน่ใจ
แล้วไงต่อ
ต้องหา มันบอกให้หาเลื่อย
หาเรื่อยงั้นก็ไปเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่เลื่อยไฟฟ้านะเลื่อยนั่นน่ะเลื่อย
เฮ้ยนี่ไงเข้าได้โดมโดมพัดอ้าวอยู่ไหนอ้าวไหน เฮ้ยมีมีให้อ่านด้วย Keep Light of Spider แมงมุมไวต่อแสง แมงมุมไวต่อแสงโดม
เซนซิทีฟ มันกลัวเปล่า
ต่อแสงวะนะ
นั่นไง
อือไหนโดมเปิดไฟแล้ววิ่งไปดิ
ไอตัวแรกที่เราเจอเนี่ยว่ะท็อป
ไหนโดมเปิดไฟแล้ววิ่งเข้าไปดิ มันไวต่อแสงอะ
เดี๋ยว
โดมคิดว่าไง
ไอ้เรื่อยมึงเห็นไหมใต้โต๊ะอ่ะ
เรื่อยตรงนั้นเออเห็นแล้ว
ออกมามาเดี๋ยวกูเปิดแสงให้แล้วมึงไป
ฮะมันไวต่อแสงหมายถึงว่ามันจะจับมึงอะมันจะแดกหัวมึงอะ
อุ้ย
เป็นไง
โอ้ยท็อปแล้วกูมาเกิดอย่างไกลเฮีย ท็อปเมียตายนะ
วิ่งเหี้ยอื้อ แม่ โอเคไม่ไม่น่าถามแล้ววิ่งยังไง อื้อ
เอ้า
สวัสดี ต้องตายได้ไง
ก็เอื้อฟ้องมึงไง กูตายแล้วมึงพูดเอื้อแทนกูอ่ะไอ้สัส ติดแบบอ่ะ
เอื้อ เอาแล้วทำไมทำไมมึงนี่อีกแล้ววะ
แล้วไม่เล่นยากที่หาย
ไม่ทำไมมึง
เล่นยาก
แล้วทำไมมึงโดนโดนโขกพร้อมกู
กูโดนหลังมึงกูเห็นมึงโดนเมื่อกี้
เห็นโดนโดนตามโชคชะตา สามสองหนึ่งไป เอื้อ
สอง ต้องท้อแล้วไอ้เหี้ย
ต้องผ่านให้ได้โดม ไม่ได้โทษผี jump scare บ่อยฮะสเกร์กับเกมเกมนี้
มันกระตักหนักไปเหี้ย
ท้อกับไอ้ทางผ่านเฉยๆเหี้ย เออ
เออท็อปมันมีวิธีคานอยู่
ไม่ไม่กูลองแล้วกูคานไปแล้วคานไปเก็บไม่ได้ มันไวต่อแสง
ไม่
ฮะ
คานในนี่ไง
อ๋อไปถึงคานหมอบแล้วผ่านไป
เออ
เออเนาะทำไมไม่คิดวะ เออเนาะ เหี้ยเอาหัวไป
ไอ้เหี้ยรอดมาแบบสบายสบายไอ้
เอาหัวไปโขกตั้งนานบ้าบอ
เป็นไงใช้ได้
เออเนาะแค่นี้ก็ผ่านแล้วสบาย เออ เฮ้ยผ่านวะดุม
กูบอกมึง
เฮ้ยเอาวะ
ไหม
เอาเรื่องจัด
วิชาทหารกูอะ
โอเคลูกฐานอะไรเรียนลูกเสือมารู้แหละค่ายเดียวกัน
นี่ไง
เฮ้ย ปิด
ไอสัตว์อยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห มืดจัดจัดเข้าไป เข้าไปเลย
เชี่ยมืดจัดอ่ะ
มืดสุดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมองอะไรไม่เห็นเลย ตามมาแล้วท็อปตามมาแล้ว
โอเคสวยไปเข้าไป เลี้ยวซ้าย ขูดขูดนี่นี่นี่เบาะเบาะเบาะนี่ขูดเบาะนี่ขูดเบาะ
เอ้า ไม่ได้ครับ เอ้าก็กูกดหยิบมาแล้วอ่ะเอ้า
หยิบมาแล้วมันขึ้นมาไหมล่ะ
ต้องหยิบใหม่เหรอ
ใหม่ง่ายเข้าไปก็หยิบได้เลย
เปิดไฟชั้นล่างก่อนมืดเกิน
เออขึ้นไปก็หยิบได้เลย
นี่ไง
เออได้แล้วสวยไป
เออแล้วเราเปิดไฟชั้นล่างไว้มันก็จะมองเห็น กูปิดไฟชั้นล่างเลย
ไปไปไป ไปเลย
มาเรียบร้อยเข้าประตูเลย
ไฟแอซิดหาทางออกในสุดท้ายแหละ อย่างนี้ดีกว่าไป
โอ๊ย
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ชุบสัญชาตญาณเด็ก
judy เอ็กแท็กคาเมล่าแมนมาข่าวเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่าผ่านแล้วดูตรง มีแค่ทางเดียวดมทางเมื่อกี้
ท็อปด้านบน
แล้วข่าวข้างหลังเขียนว่า
มาทำ
Judy Attack Camera Man
ไก่เฮียเนี่ย
นั่นจะนะ Camera Man
ไป
อย่าลืมนะเจอ Camera Man ยิ้ม
ชั้นล่างเลย
อุ้ย What the fuck กระพริบไฟเพื่อเพื่อความ
ไปดิ
make friend อ๋อ
โอ้
มันก็แค่วิญญาณที่ต้องทรมาน
เฮ้ย
อะไร สไลด์อะไร
judy เวิลด์หนังสือเนี่ย
Missing Person Report บุคคลสูญหายนะ
นี่ไงไฟฟ้า เสียงอะไรวะ
ภารกิจคืออะไรนะตอนตอนนี้
ปืนท็อป
ฮะ อะไร อ๋อ
ไอสัตว์ขายเกมพาร์ทเจ็ดแม่
เฟี้ยวเลยชิบหาย มีอะไรไหม เราต้องไปหาในเพอร์
อุ้ยโอ้
แมวนะ
เชี่ยสะดุ้งกว่ามีมีเยอะเลยเฮีย
เปิดไฟ เฮ้ย ชอบว่ะ
เชี่ยห้องเลย
ไหน เขาออกไม่ได้ เอ้า
ท็อปมึงอย่าเข้ามาทางอย่างแคบเลยสัส
เออเนาะ เอ้ยเอ้ย มีค้อน มีค้อน มีค้อน
ไป โอ้ได้เก็บหนึ่งคนได้สองคนเลยอะ
ที่ว่ะ ชอบว่ะแปลว่าเราต้องเอาค้อนไปตอกหน้า judy ให้แตกพ่ายใช่ไหม
ถูกปะ
เฮ้ย อ๋อ ทุบทุบโดนไปไหมอีกไปกวาด
ทุบมัวไปหมดเลยจังหวะเนี้ย
ไม่มีอ่ะไป
ต้องขึ้นไปด้านบน
อืม
เชี่ยทางไอ้ที่ทำไมตอนลงมันง่ายตอนขึ้นมันรู้สึกว่ามันยากเลยวะ
เชื่อดิโดมไม่มีอะไร เห็นไหม
เชี่ยยังอยู่บ้องไม่รู้เนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
กลับทางเดิมไหม อ้าวโดมหายโดมอยู่ไหน
นี่ไงทางนี้ไง
ทางไหนวะ ทางไหนทางเดิมวะโดม วันนี้
นั่นแหละ นี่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 
โอเค อ๋อนี่ไงค้อน อุ้ยอุ้ยอี อุ้ยอี อีอุ้ยหมดแล้วไป
โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกถึงเกมบ้านผีสิงไทยเลย
ขี้เฟี้ยวจังเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ควรลงไปไหม
ว้า
เย
ว้
ยแอกอ่ะเฮ้ยเชี่ยเราเป็นผู้วิเศษขาไม่หัก
อุ้ย
แล้วไงต่อ
อะไรวะ
ไอ้ถุงปูนจกปูนเร็วไปกูจะเอาปูนไปทำยาสิ่งไม่ดีไม่ใช่
ฮะ
ผิดเกมโทษ
นี่
นี่เสียวงจรแล้วเสียวแม่งงาบคอแล้วกันตอนนี้ ไงต่อวะไงต่อวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดม
ไง อู้
เชี่ย
โอ้โห
โอ้โห
จับมาทับแมลงสาบ
สึก อ่า Judy attack talking cover under the water tank and use hammer attack the body leg and body attack เราสามารถซ่อนใต้ถังได้
โอ๊ย แล้ว
แต่เราก็เอาไปทุบหน้า judy ด้วยแถวค้อนนี่แหละ
แล้วทุบตอนไหนอะ
นั่นแหละปัญหา นี่
โอ้
ลองนะมึง เดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองวิ่งทุบเล็ก
จะ
กลับมาดิ ยังยังไม่หาย โผล่มาโผล่มาวิ่งโผล่มา
มันอยู่แน่
โผล่มาโผล่มาโผล่มาดิ โผล่มาโผล่มาดิ
มันตายวะ
เฮ้ยได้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 โดมโดมโดมวิ่งเข้าไปทุบใกล้วิ่งไปทุบใกล้ เนี่ยโดมโดมวิ่งไปทุบใกล้ได้ปัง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  มานะโดมโดมเห็นไหมขาเริ่มหายไปแล้ว
เออวะ
มาดิมาดิมาดิ อุ้ยโอ้
เออเออนิดเดียวนิดเดียว
เออ เอา โอ้โหมาเกิดนี่เลย
วิชาออโต้คิก
วิชาต้องคิด
ว้า
มาดิมาดิเอาตัว ใส่ยับอะตอนนี้ใส่ยับมา
เอา
อะไร
กูแม่งโดดลงมาตายเลย
เท่วะ เอ้ยไปแล้วนะโดม Escape Aquarium ออกไปจากที่นี่กัน
เอาอยู่ด้วย
นู่นไอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ไหน
เอา
escape ตรงไหนวะ
ออกทางไหนอะ
นั่นแหละ ไม่ค่อยๆหาย
เนี่ยออกมันหายไปแล้วครับ
ค่อยๆจางไปแล้ว
เราเข้าไปด้านนี้ได้แล้ว
โอเคสวย แล้วไอ้ทาง escape ตรงไหนวะเนี่ยหากัน ไม่ใช่ทางนี้หนึ่ง
ที่อย่าเปิดไฟยังไงยังไงก็
เอ้ยนี่ไงโดมประตูสีแดง
วิ่งอยู่
To be continue chapter two out Halloween support chapter two ยังมี chapter นะวิ
ชื่อเรามันไม่
เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงเอาจริงนะเอาจริงนะพูดตรงๆเลย
มันไม่จบง่าย
ดีรู้สึกดีกว่ามีมีอีกนะพอเราเล่นอ่ะ
ลิมิกไม่เคยทำให้กูสะดุ้ง
ไอเชี่ยนี่แบบสะดุ้งสะดุ้งนะออกน้อยแต่สะดุ้งนะเอาจริง ครั้งก็ไม่มีภาคแรกอ่ะ
จำสแกเฮียเชลเลอร์
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่มันแบบความหวังใหม่แห่งความสยองขวัญหรือวิ่งหนีสะดุ้ง แค่ผีโง่ไปหน่อยเอาจริง ว่าไหม
จริง
ผีโง่อะ ไม่ใช่ผีหรอกหุ่นไอหุ่นเปรตนั่นแหละโง่จริง
จริง
เออเนาะโง่มึงเลย